การทดสอบฤทธิ์ต่างๆทางชีวภาพของสารสกัดนะคะ อย่างเช่นอันนี้ของเราก็จะเป็นสารสกัดจากขิงจากพุทราจีนแล้วก็จากเห็ดหูหนูนะคะ หรือเราอาจจะเป็นการทดสอบฤทธิ์ของผลิตภัณฑ์ก็คือในน้ำสมุนไพรสามเซียนของเราได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมีการทดสอบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้น้ำสมุนไพรของเรานะคะ ก็จะมีฤทธิ์เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะนี้แล้วก็เขาก็จะมีการทดสอบฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพวกไขมันในในเส้นเลือดอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งหากน้ำสมุนไพรของเรานะคะ มีสรรพคุณพวกนี้เราก็จะสามารถลงข้อมูลพวกนี้ลงไปในในฉลากผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการทดสอบเพิ่มเติมอย่างเช่นกลไกการทำงานทางด้านเภสัชวิทยานะคะ ก็จะมีการทดสอบตั้งแต่ในระดับหลอดทดลองแปลงสัตว์ทดลองนะคะด้วย แล้วนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในอาหารนะคะ ตามมาตรฐานที่อย.กำหนด อันนี้ที่ววก็รับทดสอบเช่นกันนะคะ และก็เป็นการทดสอบข้อมูลทางโภชนาการและส่วนประกอบในน้ำสมุนไพรของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากววนะคะ แล้วก็อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่เราสามารถหาเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีของสมุนไพรที่เราสนใจจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็สามารถหาได้จากฐานข้อมูลสมุนไพรในมหาวิทยาลัยต่างๆได้นะคะ เช่นของมหิดลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พวกนี้ก็จะมีแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะ